อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเกม People Playground แบบโทรศัพท์นะครับ จะไปเล่นกันเลยนะครับ อืม อ่า แบบ บ็อกซ์ ถูกไหมก็ไม่รู้นะครับ เพย์ไปเลยนะครับ อันนี้โหลดเหมือนมีมอดแถมให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ โหลดนานอยู่นะเนี่ย แต่แล้วก็ลองมาดูนะครับ ตัวละครคร่าวๆก็โอ้โหแบ็คแมนด้วยนะครับ อ่า ตัวอะไร ไม่รู้จัก โกคูบ้างนะฮะ ขอโทษที่พูด เอลิเก้ โอ้ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับแต่ผมจะเล่นให้คุณ คนดู อ๋อ ทหาร ทหารนะ ทหารที่ ครับเราได้ทหารบน แล้วนะครับ ได้ทหารจับปืน เอ เค หกสิบแปด อ้าว อ๋อขาหักแล้ว นั่นคืออะไรอะสโล คืออะไร นี่สโล เวลา อ๋อดูเลือดได้ โอ้โห ก็ ดีอยู่ มั้งแต่อ๋อ ผมว่ามัน ตายง่ายไปนิดหนึ่งนะครับ เอาแบ็กแมนนะครับ เอสแบ็กแมนโคตรเท่ แมน แมนถือปืนพก ปืน บีเก้อ๋อแบ็กแมน ทุกคนครับแบ็กแมนตอนนี้นะครับ หัวแตกนะครับ เนี่ย แบ็กแมนผม ตายแล้วนะครับแล้วผมจะเอาปืนยิง แบ็กแมนนะครับหาก่อนหาปืน อ๋อยังมานี่ อะไรมาก็ไม่รู้ ตูม ผม มีรถโดยรถ แล้วก็มีไอ้นี่คืออะไร เชือก ไม่รู้อะ ฟักทอง เอ้ย ผม เอ้ย อะไรดีวะ อืม อืม ไอเมลอน เอ้ยไอปีโป้ คนธรรมดาครับ เดี๋ยวแตก อันนี้คือปรสิตนะครับ ผมเคยเห็นอยู่ เคยเห็นในคลิป YouTube อะไร อาซิบิเชซ่านะครับ อ๋ออ๋อโอ้ไม่ โอ้ไม่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายแล้ว เออซุปเปอร์แมนนะ แบ็คแมน ดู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 อ่า มีคำสั่ง นั่งโอ้ยนั่งได้ด้วยนะครับ โอ้ เจ๋งอยู่ นั่ง นึกเมื่อกี้ผมกดอะไรไปวะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เบเบน ขอจะขอปืนนี่โอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้อะไรวะ แบ็คแบนโคตรกาก มา เอ๊ะ อะไร ถือปืนแบบไหนนี่ เอาทุกคนดูถือปืนนี่ โอ้ เออ เออ ไปไหนแล้ว เล่นคร่าวๆเดี๋ยวก็จบคลิปนะครับ คลิปนี้ น่าเบื่อหรือเปล่า ปืนไฟดิ แล้วก็ขอจบคลิปโอ้ย ผมจะจบคลิปโดยฆ่าทุกตัวนอกจากหุ่นยนต์ ทำไมผมไม่ฆ่าหุ่นยนต์ผมไม่รู้ เสียแล้ว โอ้ ทับหัวเขาตายเจ้า โอ้ อะไรกัน โอ้ จบคลิปเพียงเท่านี้บายละ ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะ